ผมบอกให้ลงรถลงรถเดี๋ยวนี้ไอ้น้องเอิบเลเบลเลเบลหลังเลเบลมึงจะปลอมเสียงทำไมล่ะ มันตามล่ามึงไง ฮะ เออแล้วมึงจะปลอมเสียงทำเหี้ยอะไรเนี่ย มึงปล้นหรือยังอะ มึงปล้นทำเหี้ยอะไรเดี๋ยวตำรวจก็มาหรอกไอ้เวรเนยไอ้เวรเนย สวัสดีครับทุกคน Smith สตรีมอยู่ที่ Nimo TV นะครับ อย่าลืมโหลดแอปมารับชมกันด้วยนะครับ ไป
หรือถ้ามีคนงัดก็แค่แบ่งกัน
โจ เดี๋ยวผมไปทำงานงานกับโจก่อนแล้วกันนะเทระยำไอ้โจปะ
แบ่งกันคนละกี่ล้านอะไรเงี้ย
ได้ครับ
กูบอกเลยเห็นอาทำสองกูก็รู้ละ มาปล้น
เราเอาตาตามที่ขายดีวะ
มาดิได้หมดอ่ะน้อง
ที่ขายก็รวยไม่ใช่เหรอ
มันเป็นอย่างนี้โจ พี่จะบอกเองว่าถ้าสมมติว่าเองอยากได้แบบว่าแบบเต็มเต็มรับทรัพย์เต็มเต็มใช่ปะเองแบบว่าทำตัวเนียนๆมันมึนๆแล้ววิ่งไปขึ้นรถเลยอ่ะเข้าใจปะน้อง
พี่ยาแบบนั้นปะล่ะ
ได้ได้หมดพอมึงได้รถปุ๊บมึงก็วิ่งเข้าเลเบลเลยเลเบลใหม่เลย แล้วเดี๋ยวพอวิ่งเข้าเลเบลใหม่เสร็จปุ๊บเนี่ยกูอ่ะจะไปรับมึงที่เลเบลใหม่แล้วกูจะไปงัดให้แล้วก็แบ่งคนละครึ่งเข้าปะ
ได้พี่
มาปลอมตัวดิ ขอแบบโชว์ฝีมือเจ๋งๆหน่อยนะเว้ยน้อง
ผมว่าพี่แค่ขับรถนี่
อ่ะก็ใช่ไง
แต่แล้วถ้ามันล็อกอะพี่เอ้ยหรือแต่ผมว่าถ้าสบายสุดจุดขายไหม
ไม่ มึงก็รอดิ มึงก็แค่รอดิอะไรนะ
จุดขายไหม จุดขายไหมพี่
ขายยังไงวะก็จุดขายเนี่ยที่กูให้มึงไปเนี่ยคือถ้าสมมุติว่าอย่างที่กูบอกเว้ยถ้าสมมุติว่ามันมันเปิดรถมึงแบบอารมณ์แบบเดินมึนๆน่ะเดินมึนๆเข้าไปหามันอะไรเงี้ยแล้วแบบเดินเข้าไปเหมือนแบบไปขายตามจุดต่างๆนี้ถูกต้องป่ะน้องแล้วพอทีนี้พอมันมึนๆแบบมึงก็มึนๆเหมือนกันมึนตามมาเลย
อันนี้พี่ซื้อเลยเหรอพี่ซื้อเลยเหรอ
ดูดิรออะไรอ่ะ พอมึงมึนใช่ป่ะแล้วมันก็มึนมึงก็เดินขึ้นรถมันเลยมันปลดล็อกปุ๊บมึงขึ้นรถทันทีเลยโอเคป่ะเข้าใจ feel ป่ะเนี่ยน้อง
เข้าใจพี่เข้าใจเข้าใจ
มันปลดปุ๊บมึงวิ่งขึ้นทันทีแล้วมึงก็รีบขับออกมาให้ไวที่สุด ไป เด็กมึนๆหน่อย ไหวนะเว้ยน้อง
เออไหวพี่ไหว
เฮ้ยทำไมมึงดูเสียงมึงดูสั่นๆนะไอ้โจ
ขำอยู่พี่ขำ
โจขึ้นรถ ส่วนพี่จะวิ่งแทงมันแล้วเจอกันเลเวลใหม่อยู่เนาะโอเค
ได้พี่
รู้เรื่อง อ่ามาเฮ้ยไอ้โจร้อยสิบโลไอ้โจไปลูกไอ้โจเองฟังพี่ไว้จังหวะหนึ่งที่มันจะปลดล็อกรถคือตอนที่มันเอาหนังสัตว์ที่อยู่ในรถมึงแค่รอดูจังหวะนั้นเดี๋ยวพี่วิ่งเข้าไปแทงมันเองไป ไปโจ เอาไปดิไอ้เหี้ยโจมึงไปดิ เดี๋ยว อันนี้คือมึงกลัวเขาเหรอ ไอเวน
ไม่ก็พี่บอกว่าแก๊งใหญ่ไม่ต้องเอาไม่ใช่หรอ
ไม่ไม่ยกเป็นดีซี งานมึงไม่สมประกอบแล้วไอ้โจ
ก็ผมไม่รู้ก็ผมคุยกันเองอ่ะ
มึง มึงมีทักข้อความมาบอกกูบีซีนะด้วยเหรอ
เออ
ไอ้เฮียเอ้
ก็เมื่อกี้ เป็นจังหวะเฮ้ยเพื่อนมันมาปะเดี๋ยวพี่ไปก่อนไหม
ย กูแกล้งมึนไรเลย ไอ้เอ้ยไอ้โจไอ้โจมึงเห็นคนขายปลาหมึกป่ะ เห็นไหมเห็นไหม เออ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  ไปน้องคนขายปลาหมึก <laughs> โจเฮ้ยจุ๊บโจขึ้นโจขึ้นขึ้นรถโจฮึบฮึบฮึบสวยปึ๊บปึ๊บปึ๊บไป สวย ว่าไงครับบีซี มีอะไรหรือเปล่า มีอะไรหรือเปล่าครับ แม่แต่จริงผมก็ไม่อยากยุ่งกับพวกบีซีพวกอะไรพวกนี้หรอก ไอ้น้องเอิฟ เลเบลเลเบลหลังเลเบลมึงจะปลอมเสียงทำไมล่ะ มันตามล่ามึงไง ฮะ
เลเวลใหม่เลเวลใหม่
เออแล้วมึงจะปลอมเสียงทำเหี้ยอะไรเนี่ย เออเจอกันเลเบลใหม่แค่นั้นแหละ กูรู้สึกเหมือนผู้หญิงมันกำลังขับตามมาดูว่ะ ไอโจ
ไม่
ไอโจจอดโจเดี๋ยว โจเดี๋ยวนี่ลงรถ มาล็อกรถปะ ไม่ล็อกเออโจ โจรอโจรอดูให้พี่หน่อยว่ามีคนมาเปล่าถ้ามีคนมาปุ๊บ
ไอพี่
โจถืออาวุธเตรียมตัวสวนให้พี่เลยนะ แล้วบอกพี่ด้วยว่ามาเคปะเพราะพี่งัดอยู่พี่จะมองไม่เห็น มึงถือมาเชสน่ากลัวเลยเมื่อกี้มันไอ้บนรถรอไม่ได้ไอ้โจ เมื่อกี้มันมีมันมีผู้หญิงอ่ะขับรถวนดูรถคันนี้ของผู้หญิงบ้างอุ้ยหืม
ข้างหลังข้างหลังมาพี่ข้างหลังมา
โจมาก่อนเลยเร็วด่วนเลยเลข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 
เจ็ดสองแปดมันเห็นเราแล้วพี่มันเห็นเราแล้วหรือเปล่ามันไม่เห็นมันโง่
ครับ
ไม่เห็นพี่มันไม่เห็นมันวนอยู่นะ เจ็ดสองแปดเจ็ดสองแปด
ไปโจต้องไปก่อน
มันขับออกไปแล้วพี่มันขับออกไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่มึงต้องเอาปลาไปเก็บไอ้สัตว์
พี่เปิดล็อกรถดิ
เร็ว เอ้า
ไม่มันรู้มันจำชุดผมได้
เวยเนยกูต้องงัดสองรอบอย่างนั้นนะ
ยังไงมันก็จำผมได้พี่ก็รู้
ไม่จำได้มันไม่ทำมึงหรอกมึงเชื่อกูเหอะ
พี่ดูได้ไงว่ามันไม่ทำพี่ดูได้ไง
มึงเชื่อกูดี
แต่รถรถพี่ล็อกอะ พี่งานให้มันเสร็จไปเลย
เฮ้ย กูงัดเสร็จแล้วเนี่ยกูปาปลามันอยู่ในในรถสี่สิบอีกห้าสิบตัวเนี่ยปลาในรถเนี่ย
งั้นเราไปก่อนแล้วเราค่อยกลับมามันไม่เจอรถหรอกพี่ปะ
เวยเนย มึงนี่มันเบบี้จริงๆเลยไอ้โจ
ก็มันเต็มตัวเลยพี่ให้ผมทำไงวะ
นี่อ่ะมึงขับไปเก็บไปเดี๋ยวกูรออีกไปมึงขับไปเก็บไป
ถ้าผมโดนจะต้องขับไปเก็บอ่ะ
เออมึงโชว์งานหน่อยไปน้อง ไป มึงจะกลัวอะไรไป วันนี้ มันอยู่ปะล่ะ
อยู่พี่
อยู่ปะ
อยู่ไม่อยู่เจ็ดสองแปด
เรียกอะไร รอ เดี๋ยวพี่งานรอบนี้เสร็จแล้วก็ไปไปพร้อมกันเลย น่าจะหมดแล้วล่ะมั้ง เอาไปเก็บก่อนรอบรอบนึงก็ได้ไปเอาไปเก็บก่อนไปเมื่อกี้ได้ได้เอาเอาอะไรไปเก็บบ้างอ่ะจำได้ปะน่ะ
ปลาหมึกไงปลาหมึกห้าสิบเอ็ด
ปลาปลาหมึกห้าสิบเอ็ด แค่นั้นใช่ปะ
ใช่พี่ก็พี่ให้มาแค่นี้
แล้วมีอะไรอีกวะ
จะรู้ไหมพี่เป็นคนงัดเอ้า
ไอโจไปเก็บก่อนไปปลาหมึกห้าสิบเอ็ดอ่ะ ไอโจไปเก็บก่อนแล้วอันนี้อันนี้เท่าไหร่
แล้วทูน่า
เออมึงเอาไปเก็บดิในตัวมึงอ่ะเร็วแล้วไปเอามาอีกรอบนึงมึงจำไว้ด้วยปลาหมึกห้าสิบเอ็ดแล้วก็ทูน่าเท่าไหร่อ่ะจำไว้ด้วย
เก้าทูน่ายี่สิบเก้า
เออไป ไอ้เหี้ยโจโดนกระทืบแล้วมั้งไงสัตว์ไอ้เหี้ยกูคิ้วโดนกระทืบตายเวนเลขอะไร
สองแปด
เดี๋ยวเอาไปพร้อมพี่รอเลย ไปน้อง ไป บอกแล้ว ชิวกูบอกแล้วชิวปะล่ะ
คิวรวยด้วย
เออ เอามาแบ่งกูด้วย เมื่อกี้เอาแซลมอนกับทูน่าไปอย่างละยี่สิบเก้าถูกต้องไหม
นี่ครับ ใช่
แล้วในตัวตอนนี้มี
พี่จะเอาเลยเหรอค่อยเอาทีเดียวไหม
ไม่ไม่มันมันต้องแบ่งกันเลยเพราะ
โอเคเดี๋ยวมันงงถูกปะล่ะ
เออใช่ถูกมันเยอะ
พี่แป๊บนึงผมคิดก่อน
ไป
สิบสี่ เลข
ไม่ต้องความเสียงหรอกไม่ไม่มึงมึงมึงไอ้นี่เลย มึง
เลขอะไร
แป๊บนึง มึงเอามึงเอาแซลมอนมาให้กู ยี่สิบเก้า หนึ่งห้า แล้วก็ปลาหมึกปลาหมึกมันห้าสิบแปดตัวใช่ปะ
ห้าสิบเอ็ด
เออห้าสิบเอ็ดเอามาให้พี่ยี่สิบห้าตัว
พี่เรียกอะไรนะ
เลขหนึ่งห้าห้าโอเคแค่นั้นแหละ จบจบ ไป ไอ้โจ
ไม่ครับ
พี่จะไปที่อ่อ
พี่ไปไหนผมก็ไปด้วยหมดแหละ
ไม่ไม่ไม่พี่จะไปที่หลอมแร่หลอมหลอมหลอมเหล็ก แล้วพี่จะวิ่งเข้าไปโดยที่ ลงรถรถพัง เหี้ย ปลอมเสียงไงปลอมเสียงไงให้เหมือนไอ้โจวะ ผมบอกให้ลงรถ ลงรถเดี๋ยวนี้ เอามัน เอามัน ลง เฮ้ย ต้มคันนี้จังคันนี้แหละ ไอ้เหี้ยโจ ซ่อมอันนี้ครับช่างซ่อมซ่อมเลย
กระเป๋าช่าง อ่าแปดแปดสี่ครับ
โจดูไว้ครับ
โอเคครับ
มึงปล้นหรือยังอ่ะ
เรียบร้อย
มึงปล้นทำพี่อะไรเดี๋ยวตำรวจก็มาหรอกไอ้เวรเลย มันเขตเลเบลอ่ะตรงเนี้ย
ไม่แต่มันแถว
ถ้าตำรวจมานี่คือเขาชี้เราแล้วนะไอ้สัตว์
เดี๋ยวเก็บเก็บรบกวนเก็บอาวุธให้ช่างหน่อยนะครับ
เดี๋ยววุ้นหน่อย
โอเคครับ
ไอ้มึงขับรถไปเลยมึงขับรถไปเลยเร็วเร็ว ช่างมันต้องเช็ด
ที่เดิมที่เดิม ว่าจะไม่ต้องใจ
ยังไงดูดิโจมันปล้นอะไรบ้าง กล่องลัคกี้บ็อกก็ไม่เอา ดื้อจริงๆเลย จะถามมาก่อนในโจเขามีอะไร มันไกลไปไอ้โจ มาเจนต้าเขาไม่รู้หรอกไอ้โจ ในตัวเขามีอาวุธในตัวเขามีอะไรอะของอะแบบว่า มี copper ใช่เป็นเศษเหรอหรือว่าไง
ร้อยห้าสิบเอ็ดแท่ง
มึงไม่เอามาเก็บเหรอมานี่เร็วๆขึ้นมา
เยอะไหมนี่เยอะไหมนี่
ไอสัตว์เยอะสิร้อยห้าสิบเอ็ดแท่งอ่ะ มึงทำแบบมึงทำประมาณกี่พันเศษอ่ะ ประมาณร้อยห้าสิบเอ็ดประมาณสามพันเศษไอ้สามร้อยเศษได้อ่ะ แต่ copper ร้อยห้าสิบเอ็ดแท่งกูมองว่า แม่งน่าจะเต็มน่าน่าจะหมดตัวแล้วมั้งเขาไปทำ copper มามั้ง ว่านั่นแหละ
ลองดู
เผลอเอาไปก็ไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวงั้นดู งั้นดูเอาไปเก็บ เอาแบ่งกูบ้างดิเฮีย หนึ่งห้าห้า สวย copper อะแม่งรู้สึกว่า
มันปะข้างหลังมัน
ใช่มันครับนี่เผือก
ว่าไงบ้าง
เกือบแพ้
ก็ดีครับ
โทษที่อะไรสัตว์กูจะปล้นไอ้เหี้ย copper ร้อยกว่าแท่งก็ประมาณ หกพันกว่าหกพันหกพันกว่าหกพันอะร้อยแท่งก็หกพันอะโจแท่งประมาณเอ้ยแท่งละหกสิบแปดสิบเนี่ยแหละ เกือบหมื่นว่ะ เฮ้ยหมอ โจตำรวจมามึงคว้าอาวุธรอเลย โอ้โหศูนย์กูว่าแล้วเขาก็เอา copper มาเก็บ มึงนี่เหี้ยจริงเลยเขาก็จะ copper มาเก็บ
พี่มึงชนก่อน
เอาเหรอโทษ
มีอยู่มีอยู่บอกเลย
กูอยากรู้ไอ้สองร้อยสี่สิบโลมันมีอะไรวะ มึงคิดเหมือนกูไหม โจไปถามนี่
มั่งตายเหรอ
Happy birthday เพื่อน
เย้เพื่อน
จริงปะเนี่ย
อันนี้โจรหรือเปล่าครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
โจรหรือเปล่าครับเนี่ย โอเคใช่ชัดเลย ชัดเลยว่าโจร
แล้วมันจะไปไหนวะ
ทีนะครับผมไม่รู้ว่าเขาเป็นโจร
เขาเป็นโจรเหรอ
ไม่ไม่มีอะไร
เอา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 กูกดไอ้กูกดผิดกูไปขึ้นรถโจร
อะไร
เขาเป็นโจรเหรอเมื่อกี้
โจรนี่เนี่ยโจรคนนี้
นี่นี่เขาเขาขับ อาร์ สามสองไป
โอ้โห โอ้โห มึงนี่มันสุดจริงๆเลยโจ ทีหลังถ้ามึงจะเอามาในเลเบลอ่ะมึงไม่ต้องขับหนีมึงให้กูแทงก็ได้มึงกูจะเอาใครอ่ะ มึงแทงก็ได้แล้วงัดได้เลยน้องไม่ต้องขับมา
ก็พี่บอกว่าพี่คิดเหมือนกัน
กูสงสัยไงว่ามันมีอะไรกูสงสัย
มันห่วงแต่ที่แน่คือมันห่วง
มันห่วงอ่ะกูรู้ว่ามันห่วงไอ้เหี้ยแต่มันก็มันห่วงรถไง แต่กูมองว่าในรถอ่ะ
มันมาล็อกเลยมันรีบเลย
ได้เหรอเย้ copper ไอ้เหี้ยไอ้โจปะ
พี่เอา
เลขอะไร เลขเลข
เจ็ดสองแปด
ไปเอาเต็ม
กี่อันอะผมว่างยี่สิบเก้าโลอะ
ไป
ทำไมได้
ไปอีกไปอีกมันมันเป็นเศษไงไปอีกไปไปไป
จำผมได้ดิ
มันมันออกมันออกมันออกไปแล้วมันออกไปแล้วมันออกไปแล้วน้อง เอาไปเก็บเอาเหี้ยเต็มอีกแล้ว เฮ้ยไอโจโจโจของรถมา โจกูแทงเตะเตะรถมันโจเตะรถมันเตะรถมัน ได้ไงนะ
เจ็ดสองแปด
เต็มอีกแล้ว
พี่ไปเก็บ
มานี่เดี๋ยวกูให้ มึงอย่าโลกทีน้อง
โลกพี่ มันมันมันตัวผม
ตัวมึงอะไรอะมีข้าวเหรอ
ไอพี่ไม่รู้ว่ามีอะไรวะ
นี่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 
หนักเพลงไงพี่
มันอยู่บนมันอยู่บนน้องมันอยู่บนนี่ดูดูดู
ฆ่ามันไหม
ข้าวอยู่แล้ว ทำให้ดูโจ เอาไม่เป็นไรใช่ไหม
ใช่ วอนวอน
ออกได้ปะวะ เคอร์ฟิวเลเวลเก่าตกใจ
ไม่
เฮ้ยเฮีย อ่ะมึงขับไปแล้วเรื่องมึง กูงัดต่อ
พี่ผมก็กลัวอะไรจนเกินไปจนลืมว่าอยู่ดูไว้
เออไป
คนอื่นเขามีแต่แบบว่า กลัวคนอื่นเขาดูไว้มาแล้วผมผมเข้ามาแล้วผมกลัว พี่เคยเห็นไหม
เร็วๆถ้ารอบต่อไปปุ๊บมึงเจอมึงขับรถชนมาเลย
เขียวเงินก็หมด
คือกูจะบอกมึงว่าเราสมควรงัดในเลเบลเว้ยไม่สมควรงัดข้างนอก มึงเข้าใจปะ แต่ตรงนี้ก็ถือว่าในเลเบลเว้ย ถูกปะไอ้ที่ยกเลิกเคอร์ฟิว ว่าที่มันเก็บ copper เยอะแน่นอนเลยเก็บเศษไปเยอะแน่นอนเลยดูเนี่ย เชื่อกูปะ
ใช่ใช่พี่
เรื่องอะไรนะ
เจ็ดสองแปดครับ
เหลืออีกหกสิบว่ะเหลือเก้าสิบป่ะทั้งหมด
อันนี้ตัวพี่มีไหมเนี่ย
มีพี่เอามา ก็เดี๋ยว รอบนี้เออเองเอาไปสองรอบแล้วใช่ไหมแล้วรอบนี้เองเอาให้พี่ใช่ปะ แล้วก็เหลือเก้าสิบแบ่งกันไม่ ก็พี่เอามาแล้วนี่ไงก็เออคนละสี่สิบห้า ทำนั่น
มันรวยไหมนี่
ไอ้เหี้ย
ไอ้ copper เอาไปขายใครวะพี่
ขายได้เศษละสามสิบอ่ะ
มีคนรับไหม
หือ
คนรับไหม
หือ
พี่มีคนรับไหม
นี่เอา
พี่ เสียหาย
ปั๊มเลย
ปล่อยมันให้มันตีไปนี่ไอ้ตัวเราต่อ ไปดีกว่าไปเอาของเราต่อดีกว่า
เฮ้ยโจนาธานนี่ใครวะ
เฮ้ยเสียงยังอยู่เลยมึงฟังเสียงไหมโจ
อย่างไรพี่
กูได้ยินเสียงไซเรนเนี่ยปุ๊บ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 ยังอยู่เลย
ผมไม่ได้ยิน
เหรอ
คือยี่สิบนาทีนะจะปิดแล้วนะ
เอองั้น
ถ้าเขาบอกว่าทำมาดำนี่รวมถึงปล้นไหมพี่
ถูกลงหมดเลยน้อง อ่ะเดี๋ยวกูพาหาเงินยาวๆ
วันไหนที่ขัดขัดสนปั๊บผมกลับเกาะ แต่มันน่าขัดสนละ
ไม่กูกูจะบอกมึงเลยเว้ยคืออย่างแก๊งเราเขาก็รับเศษ copper อ่ะเศษละสามสิบ
พี่พี่งั้นเดี๋ยวนี่นะเดี๋ยวเขามาผมขอแวะไปขายหนังสัตว์ก่อน
เรื่องอะไร
ผมมีในเออเจ็ดสองแปด พี่รวยนะนี่พี่
ก็กูบอกปล้นคนอ่ะน้องมันไวเว้ยรวยกูบอกเลยมันไวมันรวยมันมันไม่เสียเยอะไม่เสียแรงเยอะถูกปะ บางทีมึงแบบบางทีมึงปล้นจ้าปล้นแบบปล้นแบบสุ่มปล้นเข้าไปอย่างที่กูบอกมึงเนี่ยเนี่ยไอ้โจเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปกูก่อนตอนเนี้ยประเทศอ่ะไฟยังไม่ดับ คือกูจะไปที่หลอมหลอมเหล็กแล้วกูจะปล้นทีเดียวหมดเลยกูจะแทงให้หมดมึงช่วยกูฟันช่วยกูแทงด้วยแล้วก็อุ้มมาคนละศพพอโอเคปะ มึงรู้จักอะไรที่หลอมเหล็กตรงไหน
ไม่รู้
อ่ะเดี๋ยวกูพาไปมา เกลไอ้เกลไอ้เกลสู้ๆนะ
พี่มิดเหรอพี่
เฮ้ยอย่าเรียกชื่ออย่าเรียกชื่อไม่ใช่ไม่ใช่
โอเค
ไม่ใช่ใครก็ไม่รู้
ขอโทษนะครับพี่เมื่อกี้
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับโอ้ยโทษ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  มึงนี่ไถ่เหมือนพ่อมึงเลยนะ
ถ้ามันมีสิบกว่าคนเงี้ยพี่จะแทงไงให้หมด
กูก็กวาดลานเลยกูอะไม่กวาดลานอยู่แล้วน้อง เดี๋ยวมึงดูกูนี่มึงรอดูกูเปิดถ้าถ้าล้มสองมึงอุ้มมาหนึ่งจบแค่นั้นพอโอเคปะ
เอาแค่สองเองเหรอมันจะรวยเหรอ
ไอ้เหี้ย มึงมีกี่มืออะไรเว้ย โดยมันเนี่ย ปืนหนอไอสัตว์ปืนหนอมึงอ่ะปืนหนอ ปืนหนอมาดิปืนอ่ะมานี่ปืนอ่ะตัวปืนอ่ะมานี่เลยสัตว์ ตัวปืนมึงอ่ะมานี่เลยปืนหนอ หืม เอาปืนยิงสวนกูเหรอ เอ้า เอ้าสภาโอ้ไอ้เหี้ย โอ้ไอ้เวนเอ้ยไอ้สภาเวน โอ้ แล้วสภามายุ่งเกี่ยวอะไรเนี่ยโอ้สภา อุ้ม อุ้มไป สภาไม่เกี่ยว ไอ้เหี้ยแล้วสภาแล้วแล้วสภามายุ่งอะไรวะ ไอสัตว์กูว่ากูไม่ได้เล็งแล้วนะไอ้เหี้ย
คนนี้แต่งคิงโอเวอร์แต่ไม่น่าใช่ เพราะไอ้คิงโอเวอร์คนใส่ทั้งประเทศ
ไวไว อ่ะเนี่ย ประกาศนี้เราปล้นเราปล้นเสร็จก่อนนะถูกปะ
พี่ถูกครับ
ได้เยอะปะ
เอ่อ เหล็กสี่สิบสี่แท่งอะพี่
ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่น้อง
ได้เท่าไหร่เท่าไหร่อะ
ได้ออม ครับ ได้เหล็กมาสิบแปดแท่งไอ้เหี้ย กรมประกาศจากวอซิตี้นั่นกำลังไฟดับงดทำงานดำทุกชนิด ไอ้เหี้ยเมื่อกี้สภาเอาปืนจริงยิงกูไอ้เหี้ย กูอนิเมะสวนไอ้สัตว์ เหี้ยเกือบแล้วแก
งงเป็น